ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V ทู เค หรือคลื่นเสียงบางตัว ได้ยินเอ่อเหมือนการดักจับครับ เหมือนการดักจับเอ่อการคุยของผมต่างๆ แล้วก็มีการพูดว่าทางนายนิยม ดำแดงเนี่ยเป็นคนว่าจ้างคน ให้เล่นงานผมนะครับ คือเราพูดตามเสียงที่ได้ยิน ส่วนจะจริงหรือเปล่านั้นผมก็ไม่ทราบนะครับ คือเราพูดตามเสียง และผมไม่ได้เล่นยาเสพติดนะผมได้ยินอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ได้ยินเหมือนการฝังโปรแกรมแอบถ่ายผม แล้วก็ได้ยินการวานจ้างฆ่านักค้ายาเสพติดนะวานจ้างวานวานจ้างฆ่านักค้ายาเสพติด แล้วก็มีการเตรียมคนแถวหมู่บ้านผม หรือในเขตอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ในการคอยจับตาดูผม นะว่าแต่ละวันผมนั้นทำอะไร แล้วให้มีการรายงานข้อมูลนั้นขึ้นไป ว่าแต่ละวันนั้นผมทำอะไรแบบไหน ใครจะเป็นการสร้างโปรแกรม แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดภาษาเขมรครับ ได้ยินเสียงคนพูดภาษาเขมรเนี่ย เหมือนการนั่งดูผมไม่ว่าผมจะไปไหนทำอะไร หรือผมจะไปมีอะไรกันกับแฟนผมเนี่ย มันจะอ่านความรู้สึกได้เหมือนคนที่อยู่แฟลตดินแดงเลย เหมือนเรานะ ก็ต้องมีอะไรกับก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กับแฟนตัวเองนั้นปกติ แต่มีการสร้างตัวนะสร้างตัวการมีเพศสัมพันธ์กัน โดยการควบคุม แต่อ้างว่าเป็นการสืบติดตามตัวนะ อ้างว่าเป็นการสืบติดตามตัวต่างๆนะแล้วก็ได้ยินเสียง คนชื่อต้อมนะได้ยินเสียงพี่ต้อมเนี่ย เหมือนการสั่งการออกมาจากเรือนจำพี่ต้อมเนี่ยเขาติดคุกเรื่องคดียาเสพติด นะพี่ต้อมติดคุกเรื่องคดียาเสพติด แล้วก็มีการออพอเขาออกมาจากเรือนจำเนี่ยผมก็ได้มีการถามเขา นะครับก็ได้มีการถามเขาเขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาก็ไม่พูดอะไรเขาพูดแต่ว่าเขาให้รายชื่อห้าคน เขาให้รายชื่อห้าคนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการสืบติดตามยาเสพติด การค้ายาเสพติด โดยการใช้โปรแกรมในการติดตามตัวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการประชิดตัว และผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการใช้ตัวผมนั้นเป็นตัวล่อ เป็นเหยื่อของการประชิดตัวกลุ่มรายกลุ่มค้ายาเสพติด โดยการประชิดตัวให้ในการสืบติดตามตัวก่อนจะทำการให้อีกชุดนั้นลงจับกลุ่ม ผมได้ยินเสียงปังไม่หายนะแล้วก็ได้ยินเสียงการพูดคุยต่างๆว่า ทางนายนิยมดำแดงพร้อมพี่ชายเนี่ยเป็นคนว่าจ้างอีกกลุ่มหนึ่งนั้นคอยเล่นงานผม นะแล้วก็แยกประจานผมว่าผมไม่ดี ผมขอพูดตามเสียงนะครับ เพราะมีการตายกันเกิดขึ้นในเรื่องนี้นะผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นศพต่อไปผมก็ไม่ทราบ